สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วนะคะ มาตามเสียงเรียกร้อง เสียงเรียกร้องของใคร เสียงเรียกร้องของหัวใจเราเองค่ะ นั่นคือนี่เลยค่ะน้อง baby zonzon นะคะ น้อง baby zonzon เขามีกล่องสุ่มค่ะทุกคน แล้วสาวกอเมซอนอย่างเราจะไม่จุ่มได้อย่างไรนะคะ ก็เลยลองจุ่มมาก่อนหนึ่งกล่องค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้โสภีก็ไป F มาแล้วค่ะนี่ค่ะ แก้วน้อง baby zonzon นะคะ เสียดายหรือจะดีใจดีนะที่มีสีเดียวค่ะ ก็คือสีแดงนะคะ ก็น่าจะดีใจแหละ เราจะได้ไม่เปลืองตังค์มากเนาะะเดี๋ยววางน้อง จะขวางไหมอ่ะวางตรงนี้นะคะ น้องเนี่ยค่ะ แก้วเก็บความเย็นน้อง baby zonzon นะ ใจอยากให้มีอีกใบหนึ่งเป็นสีเขียว ทุกคนลองนึกภาพตามโสภีนะ เป็นสีเขียวแล้วน้อง baby zonzon สีแดงตรงนี้นะคะ มันจะเลิศมากเนาะ หวังว่าเขาจะออกมาให้อีกสักใบนะคะ เนี่ยค่ะ baby zonzon มี ตรงนี้เป็นคริสต์มาสนะคะทุกคน นี่อ่ะหมุนให้ดู ตรงนี้ก็เป็นใส่หูฟังใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวโสภีให้ดูใกล้ๆนะคะ baby zonzon เก็บความเย็นได้ดีมากเลยนะคะโสภีใส่น้ำแข็งใส่โกโก้ไว้เนี่ย จะบอกว่า ออกจริงๆ3วันตอนนั้นซื้อมาแล้วแบบมันเหนื่อยเหนื่อยจนกินไม่ลงเคยมีใครเคยเป็นไหมก็เลยเอาเข้าตู้เย็น แต่ว่าปกติแก้วพวกนี้เขาจะไม่ให้เข้าช่องฟิตนะคะ ก็จะเก็บไว้ในช่องธรรมดานะคะ ก็อยู่ในนั้น3วันไม่เชิงอยู่ในตู้เย็นก็คือออกมาก็ยังไม่ได้กินก็เอากลับเข้าไปแช่เหมือนเดิม ก็ยังมีความเย็นแล้วก็มีน้ำแข็งเหลือเล็กน้อยขลุกขลิกนะคะ แต่ว่า1วันน่ะได้แน่นอนคือเช้ามาน้ำแข็งยังอยู่ น้ำยังเย็นนะคะที่เคยใช้นะคะ นี่ค่ะ baby zonzon นะคะ น่ารักไหมคะ ตอนนี้ยังมีขายอยู่เลยนะคะโสภีไปอเมซอนยังมีเห็นอยู่เลยนะคะ ยังมีน้องอยู่หลายสาขาเลยนะ แต่วันนี้ค่ะทุกคน เราจะมาแกะคนนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ พวงกุญแจน้อง baby zonzon นะคะ เขามีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ เดี๋ยวนะ มี 6 character นะคะ baby zonzon ซีรีส์นะคะ มีน้อง baby unicorn อันนี้อะไรนะ baby lion อ่ะ lion baby lion นะคะ baby Buzzy น้องผึ้งน้อยนะคะ baby teddy bear นี่น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ น้อง baby Summer นี่เห็นไหม ไปเที่ยวทะเลนะคะ แล้วก็น้อง baby Daisy มีดอกเดซี่นะคะ แล้ว secret ค่ะ จริงๆชอบน้องเท็ดดี้นะคะ น่ารักดีแต่ว่าเขาเป็นสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเป็นน้อง baby zonzon ก็ต้องเป็นนกแก้วสีแดงใช่ไหมคะ งั้นเราเอาตัวไหนดี ตัวนี้ หรือว่านี่เลยค่ะใจจริงๆโสภีอยากได้นี่เลย นี่ secret อยากรู้ไหมเขาเป็นยังไง มาลุ้นกันนะคะว่า เราจะได้น้อง baby zonzon ตัวไหนนะคะ baby zonzon ตอนนี้อากาศหนาวมากนะคะทุกคน ตอนนี้โสภีอยู่ในบ้าน แต่ก็ยังหนาวมากเลยนะ เดี๋ยวนะ เรารู้สึกหนาวไปเองไหม เดี๋ยวดูอุณหภูมิเท่าไหร่ตอนนี้ ที่บ้านทุกคนอุณหภูมิเท่าไหร่กัน อ๋อ 21 องศา แต่รู้สึกหนาวมากเลยนะคะ อ๋อ 21 นี่ก็หนาวแล้วแหละสำหรับโสภีนะคะ เป็นคนขี้หนาวอยู่แล้วเนาะ อ่ะ มาลุ้นกันว่า แกะยังไง อ่ะ ขอดึงเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนมีที่ดึงนะ baby zonzon อ้าวขาด ดึงได้แต่ขาด มา อ่ะ โอเคค่ะ <laughs> ได้แล้วนะคะ ขออนุญาตเอาแก้วออกไปก่อนนะคะ น้องตัวใหญ่มากค่ะทุกคน ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราเช็คการ์ดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวนะ เนี่ยค่ะทุกคนตัวใหญ่มากเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยถุงเขาก็จะเป็นลายน้อง baby zonzon แล้วก็เนี่ยค่ะ baby zonzon ทั้งหมดเลยนะคะ สีขาวแบบนี้นะ ขอเช็คการ์ดค่ะ เขามีการ์ดไหมนะ ยังไม่เคยดูว่าใครเปิดเลย เอ้า ไม่มีเหรอคะทุกคน ไม่มีการ์ด น้อง baby zonzon เป็นกล่องจุ่มที่ไม่มีการ์ด มาค่ะทุกคนลุ้นตัวเลยนะคะขอให้ได้สีแดงๆนะคะ หนึ่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คลำก็ไม่รู้อ่ะ เป็นพลาสติกที่ติดตัวน้อง เอ๊ะ คล้ายๆเหมือนดอกเดซี่ หนึ่ง สอง สาม ใช่ค่ะ น้องเดซี่ค่ะ baby เดซี่ นี่ค่ะ เขามีที่ เดี๋ยวแกะหน้าน้องออกก่อนนะคะ อุ๊ย มีกิฟต์ด้วยค่ะ แต่ว่าเป็นกิฟต์แบบผ้านะคะ ไม่ใช่กิฟต์จริงนะ น้อง baby เดซี่น่ารักไหมคะ นี่ค่ะ มีผ้าโพกผมเป็นลายดอกเดซี่ แล้วก็มีดอกเดซี่ตรงนี้นะคะอ่ะไม่ได้ secret แต่ก็ยังได้น้องตัวสีแดงก็คือ baby zonzon นะคะ น้องนกแก้วสีแดงนะ ขนเขาก็จะไม่ได้เป็นขนมากเท่าไหร่นะคะ เนี่ยสั้นๆแบบนี้นะคะทุกคนนะคะ ตาเขาก็เหมือนกันไหมกลิ้งไม่ได้ค่ะเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นเหมือนกำมะหยี่นะคะ ตรงสีขาวนี้ อันนี้เป็นแบบว่าวาวๆเป็นมันๆนะคะ อันนี้ก็เป็นขน นี่ใส่ชุดค่ะทุกคน นี่ใส่ชุด ถอดได้ไหมนะ อยากรู้จัง ถอดเลย ถอดเลย แขนถอดได้ ตัว <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้เขาเย็บติดอะทุกคนดูนี่ เนี่ยเขาเย็บติดอะตรงนี้แขนน้องก็คือจับก้านเดซี่ไว้นะคะ สรุปว่าถอดไม่ได้ว่า นึกว่าถอดได้ ถ้าถอดได้เนี่ย เราก็จะสามารถเปลี่ยนชุดให้น้องได้นะคะ ถอดไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นน้องเบบี้เดซี่ค่ะ ห่วงเขาก็จะเป็นสีเขียว ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Cafe Amazon ค่ะ เนี่ยค่ะ Cafe Amazon เนี่ยค่ะ Cafe Amazon ทั้งสองด้านเลยนะคะ น่ารักไหมคะ โอเคค่ะ ถ้าน่ารักก็ตามไป F กันนะคะที่ Amazon นะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้โสภีด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบายค่ะ